สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ฮาร์เบอร์แลนด์นะครับ เรามาเล่นของเล่นกันนะครับ Dinosaur Dinosaur Starfish นี่คือปลาดาวELEPHANT Cow ZEBra อ้าวพัง ตัวนี้พัง อันนี้ก็ buffalo Buffalo อันนี้ dog dog สุนัข ไหนมาวิ่งแข่งกับ zebra สิมา นี่วิ่งแข่งกับ zebra ใครวิ่งเร็วกว่ากัน เฮ้ย มาวิ่งแข่งกับ buffalo ดิเหรอ มา เฮ้ย ไปแล้ว ไอหมา โอเคสำหรับวันนี้ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ